ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะในหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดแปด ค่ะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ นักเรียนค่ะในโจทย์นะคะก็บอกว่าแสดงวิธีคิดและเติมคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งวันนี้พ่ออายุครบ สี่สิบห้า ปี อีกห้าปีข้างหน้าพ่อจะอายุกี่ปี โจทย์ถาม ตรงนี้นะคะ โจทย์ถาม อีกห้าปีข้างหน้าพ่อจะอายุกี่ปีคะ อ่า โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรมา วันนี้พ่ออายุ สี่สิบห้า ปี นักเรียนคะ ถ้านักเรียนคิดนักเรียนจะทำอย่างไรคะ อ่า เขาบอกว่าตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่ สี่สิบห้า ปี อีกห้าปีข้างหน้า นับไปเลย หนึ่งปี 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 อีกหนึ่งปี รวมทั้งหมดเป็นกี่ปีคะ อ่า รวมทั้งหมดเป็นห้าปี ตอนนี้พ่อเนี่ยอายุสี่สิบห้า และคุณครูถามว่าอีกห้าปีข้างหน้าพ่อจะอายุเท่าไหร่ เอาให้นักเรียนนับเลยค่ะ สี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง สี่สิบห้าแล้ว สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ อ่า อีกห้าปีข้างหน้าพ่อจะอายุเท่าไหร่คะ ห้าสิบปีค่ะ ดูกันในข้อที่สองต่อเลยนะคะ ข้อที่สอง ถนนสาย A ใช้เวลาสร้างกี่เดือนคะ แปดเดือน ถนนสาย B ใช้เวลาสร้างห้าเดือน ถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าสาย B กี่เดือน อ่า เขาถามวันนี้เขาถามเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวมาดูที่โจทย์ถาม ถนนสาย A ใช้เวลานานกว่าสาย B กี่เดือน โจทย์บอกมาว่าถนนสาย B ใช้แปด ถนนสาย เอ้ย ถนนสาย A ใช้แปด A แปด B ห้า อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่คือถนนสาย เอ่อ เปลี่ยนสีดีกว่า ถนนสาย A ใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่เดือนคะ แปดเดือน อ้าว เดี๋ยวเรามาดูถนนสาย B คุณครูถามก่อน แปดกับห้าอะไรมากกว่ากัน อ่า แปดมากกว่า เพราะฉะนั้นถนนสาย B ต้องสั้นกว่า ใช้เวลาสร้าง ห้าเดือน และคุณครูถามว่าถนน อ่า สายไหนคะ ถนนสาย A เนี่ย ใช้เวลาสร้างมากกว่าสาย B เท่าไหร่ อ่า ทำยังไงกัน อ่า ลบกัน แปด ลบ ห้า เท่ากับ สาม อืม เพราะฉะนั้น ถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าสาย B กี่เดือน สาม เดือนค่ะ อ่า ถูกต้อง อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้ออื่นกันต่อนะคะ ข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ แม่ทอผ้าฝ้ายใช้เวลา สิบ วัน ทอผ้าฝ้ายใช้เวลาน้อยกว่า ทอผ้าไหม สามสิบเจ็ด วัน เขาเลยถามว่าแม่ทอผ้าฝ้าแม่ทอผ้าไหมเนี่ยใช้เวลากี่วัน อ่า เดี๋ยวมาดูในข้อนี้กันนะคะ ผ้าฝ้าย ใช้เวลากี่วัน สิบ วันค่ะ และเขาบอกว่า ทอผ้าฝ้ายเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าทอผ้าไหม ทอผ้าไหมกี่วันคะ น้อยกว่า นี่คือผ้าไหมนะคะ ทอผ้าไหม สามสิบเจ็ด วัน อ่า แสดงว่าผ้าไหมเนี่ย ผ้าฝ้ายเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลา สิบ วันเองในการทำเนี่ย สิบ วันค่ะ แต่ และเขาถามว่าผ้าไหมเนี่ยใช้เวลาทำเท่าไหร่ เนี่ย แต่เขาบอกว่าผ้าฝ้ายเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าผ้าไหมนะ ผ้าฝ้ายเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผ้าฝ้ายเนี่ยใช้เวลา สามสิบเจ็ด วัน แต่ผ้าไหมเนี่ย จะใช้เวลามากกว่าผ้าฝ้าย สิบ วัน แสดงว่าต้องทำยังไงคะ เอา สิบ บวกกับ สามสิบเจ็ด เป็น สี่สิบเจ็ด วันค่ะ อ่า แสดงว่าใช้เวลาในการทอผ้าไหมรวมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด วันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูข้อที่สี่กันค่ะ บอมเดินทางจากกรุงเทพไปชุมพรใช้เวลา หก ชั่วโมง บีเดินทางจากกรุงเทพไปหาดใหญ่ใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมง บีใช้เวลาเดินทางมากกว่าบอมกี่ชั่วโมง อ่า อันนี้ทำยังไงกัน เปรียบเทียบกัน อ่า ลบกันง่ายๆเลย คือบอมเนี่ยใช้เวลาเดินทางเนี่ย หก ชั่วโมง บีใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่ สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ถามว่า บีใช้เวลาเดินทางมากกว่าบอมเท่าไหร่ อ่า ทำยังไงคะ ก็เอา สิบสี่ ลบ หก เท่ากับเท่าไหร่ สิบสี่ ลบ หก เท่ากับ แปด นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้น B ใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าบอมเท่ากับ สิบ เอ้ย เท่ากับ แปด ชั่วโมง อ่า เดี๋ยวมาดูข้อห้ากันค่ะ ก้องใช้เวลาทำการบ้าน สามสิบห้า นาที ก้องใช้เวลาทำการบ้านมากกว่าอัน สิบห้า นาที อันใช้เวลาทำการบ้านเท่าไหร่ ใช้เวลาทำการบ้าน สามสิบห้า นาทีนะคะ ก้องใช้เวลาในการทำมากกว่าอัน สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นทำยังไงกันคะ ง่ายๆ เอา สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ นาที เพราะฉะนั้นอันใช้เวลาในการทำการบ้าน ยี่สิบ นาทีค่ะ คุณครูให้การบ้านนักเรียนในหน้าที่ หกสิบเอ็ด กับ หกสิบสอง นะคะ ขอบคุณค่ะ